สวัสดีครับ มาพบกับโฟเคอาร์ Smart Car ครับ ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังทยอยอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมเติมสต็อกรถกันเข้ามาค่อนข้างเยอะทางด้านนู้นนู้น ยี่สิบกว่าคันนะครับ แล้วก็วันนี้ขอพิเศษสองคันนี้ก่อนนะครับผมเป็นแคปยกสูงรีโวนะครับผมมีเป็นตัว Entry กับตัว Mid นะครับผมเดี๋ยวเปิดกันที่ตัว Mid ก่อนเลยนี่หน้าตานะ ได้เป็นตัว
นี่
Mid แท้ๆโรงงาน
อันนี้คือสภาพตั้งแต่ที่รถเข้ามาเลยนะคะ ก็การันตีได้ว่ารถเนี่ยโครงสร้างเดิมแน่ๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ต้องไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีกอไม้
ถือความจมน้ำก่อใหม่แน่นอน
นะคะสามารถลงในสัญญาได้เลยรถต้องไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ใช่ครับ อ่ะ คันนี้นะครับ คุณลูกค้าได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น โล สองจุดสี่ ตัวมิดเกียร์ธรรมดานะครับผม ราคาเปิดสุดพิเศษเลยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ที่พิเศษมามากกว่ารุ่นปีพวก สองพันยี่สิบ ก็คือเขาให้เซ็นเซอร์หน้าหลังมาแล้วนะครับ
ค่ะ ราคาดีมากนะคะ คัดเกรดเข้ามาราคานี้ไม่ใช่ตัว
ใช่ครับ
Entry นะคะ เดี๋ยวนี้ Entry ไม่ถึง ห้าแสน แล้ว แต่ถ้าได้รุ่นมิดเนี่ย
ใช่ครับ
ราคาก็จะยืนพื้นอยู่ที่ ห้าแสนหก ห้าแสนเจ็ด นะคะแต่ตอนนี้ของเราเหลือ
ถูกต้อง
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ข้อดีคือถ้ามาซื้อรถที่ร้าน อ่ะ โทษค่ะ ถ้ามารับรถที่ร้าน เรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก
ใช่ เดี๋ยวขอพิเศษให้นะครับเดี๋ยวขอพิเศษให้
นี่ ถูกต้องค่ะซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการโอนให้ฟรีด้วย
ส่วนคันนี้ได้เป็นยางโยโกนะครับคุณลูกค้าโยโกฮาม่าเลยนะ
เนาะ โอ้โห
ปียี่สิบสี่ นี่
ยี่สิบสี่
ก็ใช้ให้ยาวๆเลยนะครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อเมื่อกี้เลยเนาะ
ใช่เมื่อกี้เนี้ย นะครับเทเลอร์เพิ่งเพิ่งมาส่งนะครับ ก็คือเทเลอร์เขา
นี่
จะหยุดงานแล้วนะครับก็มาส่งเป็นรอบสุดท้าย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ของเรายังมีค้างสต็อกอยู่ประมาณ สิบกว่าคันแต่ก็ในช่วงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้ากับสามสิบนะครับ เราจะต้องให้พนักงานไปทยอยขับกลับมาเองนะครับ เพราะว่าเทเลอร์เขาหยุดมาแล้ว
นี่นะคะ
รวมไปถึงตัวผมเองก็น่าจะต้องไปขับกลับมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
สองคันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ คือเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เช็คทั้งหมดรถเข้าศูนย์
ใช่ครับ
เช็คระยะ แล้วก็น่าจะล้างขายได้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างคือลูกค้าซื้อรถไปเนี่ย ยังไงก็คุ้มกับราคาที่ลูกค้าต้องเสียแน่นอนนะคะ เป็นรถปีเลยนะคะ
อ่ะ ยี่สิบสองนะครับ เน้นย้ำก่อนว่าเป็น สองพันยี่สิบสองแท้ๆเลย
อ้อถามนิดนึงแทนลูกค้า เพราะว่าลูกค้าให้เราทำคลิปให้เขาดูเขาอยากจะทราบว่า
ครับ
อ่า สำคัญสำคัญเลยอะ ตัว Entry กับตัวมิดต่างกันอะไรบ้าง
เอ่อ เริ่มต้นที่ ภายนอกนะครับภายนอกจะต่างกันที่ไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นรุ่น Entry เนี่ยจะเป็นไฟตาธรรมดา นอกจากว่าถ้าเป็น Entry Bi-Beam มันก็ถึงจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ อันนั้นอ่ะมันสามารถสับเปลี่ยนกันได้ แต่เริ่มต้นที่ภายในนะครับ ที่แตกต่างกันนะ นี่ครับ เริ่มต้นที่แผงประตูเลย ก็จะเป็นงานหนังแท้โรงงาน ถ้าเป็นในรุ่นมิดนะ เนี่ยหนังแท้โรงงาน ถ้ามีการไปหุ้มตั้งหากอ่ะ บางทีมันจะเพเยอเพเยอหน่อยนะครับ แต่เนี้ยแท้โรงงาน แล้วก็จะเป็นพวกงานโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บหนังมา แต่ยังไม่ใช่งานหนังนะ ก็เขาเย็บมาให้ให้เหมือนจะเป็นงานหนังแหละ แล้วก็ตามขอบ พวกนี้ จะเป็นสีออกบอลๆหน่อย แล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านหลังจะมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็คือจะได้กุญแจรีโมทครบสองดอก ส่วนทางด้านของพวงมาลัยระหว่างรุ่น Mid กับ Entry พอเป็นรุ่น Mid ปุ๊บพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นวงหนังนะครับคุณลูกค้าจะเป็นวงหนังแล้วก็ได้ multifunction สองข้าง แต่ถ้าเป็น Entry ถ้าได้รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ ซึ่งเรือนไมล์กับพวงมาลัยมันเป็น multi เหมือนกัน แต่วงพวงมาลัยอ่ะจะเป็นพลาสติกธรรมดา แต่คันนี้ได้เป็นวงหนัง ส่วนเบาะนี่เลย เห็นกันอยู่แล้ว จะได้เป็นงานหนังแท้โรงงาน ส่วนเบาะคนขับ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วสิ่งที่จะได้รับต่อมาก็คือจะเป็นจอเครื่องเล่นขนาดใหญ่นะครับผม เป็นจอเครื่องเล่นขนาดใหญ่ที่มีกล้องถอยหลังมาพร้อมเลยนะครับ
ถ้ารุ่น เอ็น ที จะยังไม่มีกล้องถอยนะคะ
ไม่มีแล้วก็เนื้อตำหัวเกียร์ อันนี้มันจะมีงานโครเมียมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วน Entry ยังไม่ไม่มี
ใช่ค่ะ
นั่นเอง โอเค อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับผม เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล นะครับ
เดี๋ยวสปานะคะ สปาให้ฉ่ำเลยถอดเบาะถอดพรมหรือซัก คันนี้ที่มองมองนะ ตำหนิ ภายในยังไม่เจอนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยได้รถผิวดีเขาเรียกว่ารถผิวดีคือรถคัดเกรดเข้ามานะคะ เฮียเราก็จะ ได้รถที่ สวยๆ
ใช่
มาเป็นล็อตๆให้ลูกค้านะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปประมูลแข่งหรือเลือกซื้อมาอะไรให้มันยากเลยนี่
ใช่ครับผม ก็
คัดง่ายๆใช่ค่ะเป็นรถคัดเกรด
จะได้รถคัดเกรด นั่นเอง
เป็นรถเกรด A เข้ามารถน้ำท่วมต้องไม่มีนะคะ อันนี้ ก็สามารถการันตีได้เลยนะคะ
ก็คือรถรถเพิ่งจะเข้ามามันก็อดไม่ได้นะเรื่องความเปื้อน
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนแต่ถ้าขัดล้างทำสปาเสร็จอ่ะก็คือ feel เดียวกับรถโชว์หน้าร้านเลย
ใช่ค่ะ
บางทีมันมันจะเลี่ยมกว่าด้วยนะ
อ่ะนิดนึงออกแน่นมาก
นะครับ
เหมือนไม่เคยได้แกะออกมาดู
นี่ครับ
นี่
เป็นไงครับเม็ดอาร์คกลม
ราคาต้องไม่ถูกกว่าปกติจนน่าตกใจนะคะ ราคาต้องยืนพื้นตามมาตรฐานของรถยนต์มือสองเลย
ๆใช่ครับ
เราจะมีราคากลางเหมือนราคาทองเลยค่ะ แต่ของเราอาจจะถูกกว่าเขาบ้างนะคะ
อ่า <laughs> มีราคาทองเฮ้ยเหมือนราคาทองนะครับ
ใช่ อ่า
มีราคากลางนะพูดผิด
ใช่ ได้รถในราคาที่ถูกยังไม่พอฟรีทุกค่าดำเนินการ
ใช่ครับ
มีรับประกันหลังการขาย ดูแลให้พร้อมนะคะ ทำไมจะไม่คุ้มเนาะ
ใช่ครับ
นี่ล่าสุดลูกค้าก็เพิ่งจะชำระเงิน มาบางส่วนซื้อรถเงินสดมาจากสงขลา
อ่า ใช
นะคะ ลูก่ค้าสงขลาช่วงนี้ อุดหนุนเราเยอะพอสมควรต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆนะครับผม ลูกค้าสงขลา นะครับ ก็ คืออยู่โซนโซนหาดใหญ่นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยอ่ะ
นี่
แล้วก็เอ่อพวกเนี้ยก็คือเดี๋ยวขัดล้างทำสปาให้ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือช่วงล่างรุ่นใหม่ซูเปอร์เฟกนะครับ
ไหนลองเคาะให้ดูหน่อยนะคะ
เรียบร้อย
อ่า
เนี่ยบางๆเลยนะครับ
ผิวเดิมบางเลยค่ะลูกค้า
อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับคุณลูกค้า ด้านท้ายเนี้ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี อันเนี้ยคือแท้จากโรงงานนะครับ สองข้าง แล้วก็มีเป็นกล้องถอย แล้วก็ตรงกันชนอ่ะ จะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุด
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอ่าแค่แกะสติกเกอร์แล้วขัดรอยหายเลย
นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะแล้วขัดนะครับผม
ใช่
แกะแกะแล้วเดี๋ยวขัดแค่นั้นเอง
อันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ
ใช่ครับ
ไปดูผิวทางด้านนู้นบ้างค่ะ
นี่ ในรถมีเด็ก
นี่มีกล้องนะคะ ตัวมีมันจะจบเลยโดยที่ไม่ต้อ่
ใช
งไปทำอะไรเพิ่มเติม
อ่ะ นี่สีฝั่งนี้ก็คือไม่มีเบียดไม่มีอะไรเลยนะ แค่ขัดเคลือบเงาก็พร้อมส่งมอบนะครับ เนี่ย บางๆเลยนะครับ
สีเทาเข้มด้วย
ไฟไม่แตกไม่บินไม่ร้าวนะครับ ได้เป็นสีเทาเข้มนะครับ นี่
มีคิ้วกันศาสตร์ มีบันไดข้างค่ะ ขอเปิดกล้องให้ดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะไปคันต่อไป
อ่ะได้ครับผม
ได้เบาะหนังแท้โรงงานนะคะ ดูแลรักษาง่าย ได้ไฟหน้าไบบีม ได้ไฟท้าย แอล อี ดี เลขสาม คอนโซลไม่มีตำหนิเลยค่ะ นี่แค่คันแรกนะคะ
อ่ะ นี่ครับ กล้องถอยชัดเจน พอดีผมแค่เปิดสวิตช์กุญแจนะ
เดิมศูนย์นะคะ
ผมไม่ได้สตาร์ท ก็เลยใส่เกียร์แล้วก็กล้องขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะว่า เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่เหยียบคลัตช์แล้วใส่เกียร์ได้ไงเนี่ย
คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสอง ด้วยนะคะลูกค้า
ใช่ครับ ยี่สิบสองแท้ๆเลย นี่
รถปี ยี่สิบสอง แท้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ รถโอนย้ายไม่ได้ ก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะรถมีเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำก็รับซื้อเต็มจำนวนนะคะ
ใช่ครับผม ใช
นี่รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ
่ครับ
เรามาดู book service ครบ
พวก เอกสารสมุดคู่มือต่างก็อยู่ครบ
ครบหมดเลยค่ะลูกค้า
นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขัดล้างทำสปาให้ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอน
ใช่ดูหนังดีผิวดีหมดเลย
นะครับ
เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่ะ ด้านหน้าอ๋อ
ดูทะเบียนได้นะคะ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว หรือติดตามช่องของน้องมุกน้องฟลุ๊กมาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
สนใจเป็นคันไหน แจ้ง โทรแจ้ง
อ่า
แล้วก็แจ้งเลขป้ายทะเบียนให้หน่อย
สอบสอบถามก่อนได้นะครับผม สอบถามก่อนได้นะครับ
นี่หรือแคป
นี่
add ไลน์มานี่แคปเต็มๆแบบนี้ได้เลยนะลูกค้า
ใช่ครับผม
บางทีลูกค้าไปแคปแบบนี้
เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ
ลูกค้าแคปแบบนี้
<laughs> เราไม่รู้ว่าคือรถอะไรนะ
ล้อเล่นนะ นี่นะคะ
<laughs> อ่ะโอเคครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูคันถัดไปกัน
ได้ค่ะปียี่สิบสองนะ
นะครับ
คันแรก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทซื้อสด ถ้ามารับรถที่ร้านมีส่วนลดเพิ่มเติม ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอย้ำเลย จบราคาไหนราคานั้น เราไม่มีราคาที่จุกจิกแน่นอน ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่ม โอนฟรีนะคะ ซื้อเงินผ่อนมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านเลย
อ่ะ มาคันถัดมาครับ คันนี้จะได้รถที่เลขไมล์น้อย
อ่ะ
นะครับผม
ไม่เท่าไหร่คะ
คันนี้รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน โล
โอ้โห
รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะ เป็นตัว เอ็น ที นะครับ ซึ่งราคาเปิดให้พิเศษเลย เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
คันนี้น่าเล่นนะ
นะครับ
รถปียี่สิบ
ใช่
ไมล์หมื่นนิดๆ
สี่เก้าเก้า
แล้วก็เขาเรียกว่าได้ความสด เนาะ
ใช่ครับ ได้ความสดใหม่ เออยาง
อ่ะอันดับแรกก่อนหนู ไฟตา Entry ก่อน
อ๋อ ก็คือมันจะเป็นไฟเป็นฮาโลเจนธรรมดา
นี่พอเป็น Entry นะคะ
นะครับ
แต่ว่ามันก็จะมี
ก็คือ
Entry ที่ไม่บีมาด้วย
Entry Bi-Beam นะครับ Entry Bi-Beam ก็คือจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างเดียวแค่นั้น
เหมือนตัวเมื่อกี้
เหมือนตัวเมื่อกี้ แต่แค่ว่าออปชันอะไรเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนแค่เรื่องของไฟตาอย่างเดียวนะครับ
นะคะอ่ะ
อ่ะ แล้วก็เรื่องของล้อยางนี่ ยางเดิมสูตรเลยนะครับ ยางโยโกฮาม่าใช้กันยาวๆนะ เพราะว่ารถเพิ่งจะวิ่งไปหมื่นกว่าโล
หมื่นโล นี่ลูกค้าไม่มีสนิมเลยนะคะ
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยเดี๋ยวขึ้นหอยเช็คช่วงล่าง แล้วก็ด้านในเนี่ยขัดทั้งหมด แล้วก็พ่นกันสนิมให้อีกรอบหนึ่งคือสปาทั่วคันเลยอะค่ะ
อ่า นี่
นะ
ลองมาดูครับ อ่า เริ่มต้นที่แผงประตูก่อนดีกว่า
โห หอมมาก
เนี่ยครับ แผงประตูมันจะเป็นงานผ้าธรรมดา มันจะไม่ใช่งานหนัง เนี่ย
นี่เขาแตกต่าง แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่เป็นไรนะ
ใช่ครับ อ่าก็
นะ เดี๋ยวสปาให้
แต่อันเนี้ยมันต้องมันต้องสบายอยู่แล้วก็คือแกะแกะออกมาซักนะครับผม
ใช่เพื่อความประหยัดเนาะ แต่ให้ดูผิวก่อนน้องฟูอ่ะเล็งเล็งนิดเดียวนี่ ดูผิวการใช้งาน รถปียี่สิบ
ใช่ครับผม
นี่ปียี่สิบห้า รถไม่ช้ำเลยค่ะ
นี่ อันนี้คือเราเราเปรียบเทียบให้ให้เห็นภาพก่อน
ค่ะ
มีภาพให้เห็นจริงๆเลยเนี่ย
อ่า นี่ ได้มาสองคันเพื่อจะขับมาให้เปรียบเทียบด้วยแหละ
ใช่ครับ แล้วก
ขอแป๊บ็เดียว ขอถังน้ำมันหน่อย เพราะลูกค้าเราจะได้รู้
อ๋อนี่ เนี่ยเปิดฝาถังจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่จะเปิดฝากระโปรง อันนี้เขาน่าจะทำตำหนิมาเพื่อที่จะได้ไม่งงตัวเอง
ใช่
นะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ นี่ เออเนี่ยเรือนไมล์อ่ะ พอมองเข้าไปมันเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค อันนี้ผมไม่เถียง คือเหมือนกันอยู่แล้ว อ่ะ เลขไมล์หนึ่งหมื่นสองพันกว่าโลนะครับ ส่วนวงพวงมาลัยตามที่ผมบอก เนี่ย มีมันตีสองข้างเหมือนกันแต่จะเป็นวงพลาสติกนะครับ จะไม่ใช่วงหนัง แล้วก็เบาะคนขับ เบาะคนนั่งจะเป็นงานผ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ฝั่งคนขับก็จะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนทางด้านคอนโซลกลางก็คือจะเป็นจอเครื่องเล่นจิ๋วธรรมดา จะไม่มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็ส่วนตามพวกหัวเกียร์หรือว่าตามงานโครเมียมต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยก็จะยังไม่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ระบบการเลื่อนเท่าไหร่ก็ยังไม่มีนะครับ
แต่ว่าถ้าใครที่หารถกระบะแคปสูง แล้วประหยัดงบก็คือตอนไปป้ายแดงมันเท่าไหร่นะเจ็ดแสนปลายๆเลย
เจ็ดปลายปลายเจ็ดปลายปลาย
ไม่รวมแวตเนาะเกือบแปดแสนแต่ถ้าซื้อที่เราตอนนี้มันเหลือสี่แสนกว่าบาท
ครับ
ถ้าใคร
สี่แสนกว่าบาท
อ่าครบงบงบเหลือสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทอะแนะนำคันนี้นะ แล้วดูนี่ กุญแจสำรองครบหมดเลย คันนี้ได้สดได้สวยพี่ลูกค้าทุกท่านดูนะคะ เนี่ย ดูผิว ให้ดูวงพวงมาลัยหมื่นกว่าโลค่ะ ดูคอนโซลตรงกลางค่ะลูกค้า นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ
คือ อ่าคือถ้าเราแบบเปรียบเทียบกันนะครับว่าเนี่ยเลขไมล์มันสมเหตุสมผลกับสภาพตัวรถหรือเปล่า
อืม ใช่
นะครับผมว่ามันมันสมเหตุสมผลนะ แล้วก็ท่านใดที่ติดตามอยู่นะครับช่วง ปีหน้านะครับเปิดศักราชใหม่เลยจะมีเป็น ดีแม็ก เก่านะครับอันนั้นรถบ้านเดี๋ยวรอชมกัน
เดี๋ยวรอนะคะ
ใช่ครับ
มาดูกรประตูสักหน่อยนึงค่ะ นี่ ความสดของรถไม่หมื่นโล
ใช่ครับ
รับประกันคุณภาพนะคะ ลูกค้า
คือคือเราต้องลองแบบเปรียบเทียบสภาพแล้วก็เลขไมล์ว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับอย่างบางทีล่าสุดอย่างรถปีลึกอะเลขไมล์มันแค่แบบสองสามหมื่นโลอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราดูแล้วตรงนู้นมันก็ช้ำตรงนี้มันก็แตกมันหักอะไรเงี้ยมันก็
ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วอ่าแต่ถ้าแบบบางคันเอ้ยมันเลี่ยมจริงๆนะไม่ใช่ว่าของเบิกใหม่นะไปของเดิมติดรถมาเลยอ่ะก็แสดงว่ามันก็อาจจะเป็นจริงนะครับ
อืม พอปี ยี่สิบ ช่วงล่างก็ยังไม่ใช่ซูเปอร์เฟกนะคะ
อ่ายังเป็นช่วงล่างรูปแบบเก่าอยู่นะครับผมแต่ว่าคันนี้อันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะเปลี่ยนไฟท้ายมานะครับ
อ่า คืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
นี่ ยกให้เลยนะอันนี้แท้นะ
แท้นะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแท้มาเลยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เลขสามแท้แน่นอน
คุ้มอ่ะนี่
ใช่ เพราะว่าถ้าเบิกใหม่คู่หนึ่งมันก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
นะครับ ถ้าซื้อมือสองแท้ถอดมันก็หกเจ็ดพัน นะครับ ก็รักษาให้ดีนะใครว่าไฟรีโวไม่แพงแพงนะเนี่ยตัวเนี้ยแพงแพงนะครับหลายตังค์อยู่เพราะว่าบางทีแบบมันแค่มันบินหรือมันแตกนิดๆหน่อยๆเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเพราะเราเบิกอยู่ประจำ
หายนะคะแพงนะคะ ค่ะ แล้วสีดำนะ
นะครับ
ไม่ใช่มันดูง่าย มันเป็นสีดำแท้เนี่ย จะต้องเป็นประกายแบบนี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหม ถ้าในกล้องจะเห็นไหม เป็นประกายมุกๆเลื่อมๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
สีใหม่ๆเนี่ย โอเค
อ่ะ นี่
นะคะ
โดยรวม
เห็นบอกว่าจะพาไปดูอะไรนะ แซดเพทริกซะหน่อยไหมล่ะ
เอ่อ
เมื่อกี้นี้นู่นไง
อ๋อนี่ไงนี่นี่ทางนี้ทางนี้
มีราคาแล้วใช่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องฟุกดูราคาให้หน่อยคันนึงเท่าไหร่
ได้ครับผมฝากไว้ด้วยนะสองคันนี้ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าจองก่อนอ่ะก็จะรัดคิวทำให้ก่อนแต่ถ้ายังไม่ได้เกิดการจองอ่ะก็น่าจะช่วงหลังปีใหม่ก็คือตุ้มเดียวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่ารถต้องต้องรอทำตามคิว
แล้วราคาเราอ่ะไม่ใช่บอกว่า
นะครับ
เอ่อ สูงเกินเหตุนะลูกค้า ต้องดูราคากลางเทียบหลายๆที่ด้วยนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะได้ส่วนลด แต่บอกว่าไปเก็บเรื่องของ แวต สูงกว่าที่ได้เขาพี่ได้ส่วนลดอีกนะคะ เนี่ย แวตเราก็ไม่เก็บ แถมได้ส่วนลดเพิ่ม ราคาก็สมเหตุสมผล มีรับประกันหลังการขายให้ นี่
อ่า
คันเนี้ย
แซด เพทริก ปีสิบแปด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนี่เอาราคาพิเศษไปเลยนะ
อุ้ย อ่าเลขไมล์เท่าไหร่
ปกติ เลขไมล์แค่หนึ่งแสนกิโล นะครับปีสองพันสิบแปดปกติแล้วราคามันอยู่ที่เอ่อสี่แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับใครเห็นจากคลิปนี้เอาราคาพิเศษไปเลยสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมีเปลี่ยนยางใหม่นะครับคุณลูกค้าสี่เส้น นะครับ ก็มีร่องรอยนิดหน่อยนี่ก็คือเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะครับ
อ่ะ ใช่เดี๋ยวอันนี้แบบเก็บให้รถปีอะไรนะ
ใช่ รถปีสองพันสิบแปด
สิบแปดนะคะ
นะครับ เนี่ย ไม่ เนี่ย ไฟเฟยไม่แตกเลยนะครับ
ไฟไม่แตกเครื่องดีโครงสร้างดี
ใช่ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นแล้วก็เนี่ยพวกร่องรอยนิดๆหน่อยๆคือตามที่บอกนะครับ บางทีรถมันไม่ได้ไม่ได้ต้องว่าชนอะไรมานะ
เออนิดนึง
เนี่ยมันก็ต้องเก็บ
ถ้าสมมุติเนี่ย เดี๋ยวเก็บสีให้
ใช่ครับ
นิดเดียวนะลูกค้า
แล้วถ้าเก็บสีอะมันก็เก็บแค่เนี้ยมันไม่ได้นะ มันก็ต้องเก็บยกชิ้น
ใช่ แต่บางทีเขาไปมองว่ารถเก็บสีแบบนี้คือรถชนหนักมาไม่ใช่นะ
นะครับ ไม่ชนไม่ชน
ถ้าแบบนี้เดี๋ยวเราเคาะ
นะครับ
เคาะเลย เคาะให้อย่างเนียนกิ๊บ
ใช่ครับ
แล้วก็
นี่ก็เนี่ย
อ่าปรับสภาพพื้นผิวให้
ต้องทำสี
คือทำงานดูแลให้หมดนะคะ
ใช่ครับ
นิดนึง พอดีเราชอบ ไม่ใช่แค่เห็นแค่คลิปนี้นะ เราชอบให้ดูรถที่เข้าใหม่เปื้อนๆ เพราะอะไรลูกค้าจะได้เห็นว่า อ๋อนี่ เขาไม่ได้เอารถพวกสภาพเป็นซาก
ใช่
รถชนหนัก รถน้ำท่วมมาขาย
หรืออย่างบางทีแบบมันมันเป็นรอยอะแล้วอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าเห็นโอ้โหพี่
นะคะ อ่า
แล้วเราต้องทำไงอะเราก็ต้องเก็บเสียลูกค้า
ใช่
ครับ ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไม่ซื้อแน่นอน
ใช่ค่ะรถมือสองนะคะก็คือขอโครงสร้างดี
นะครับ
โครงสร้างเดิมนะคะ
ใช่ครับ
เครื่องเดิมมีรับประกันให้จบแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บปรับสภาพพื้นผิวไว้คือจบในสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนี้ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ชุดหนึ่งนะ
เห็น ใช่ อือฮึ แต่รถปีใหม่อ่ะ
ครับ เนี่ย
ขอสวยเดิมแต่พอมันเป็นปีสิบ
มันก็จะต้องสวยเดิม
อ่า สิบเจ็ด สิบหกสิบห้าอะไรประมาณเนี้ย
เอ่ออารมณ์แบบยี่สิบลงลงไปอ่ะอ่า
อ่ะ ขอปรับสภาพนิดนึงนะ
ต้องต้องมีบ้างนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ
ขออีกคันนึงเป็นนิสสันนาวาร่าซะหน่อยหนึ่งไป เดี๋ยวที่เหลือนู่นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวดูข้างหน้าก็ได้
ที่เหลือนู่นอ่ะ เดี๋ยวน่าจะต้องเป็น แต่ให้เห็นโฉบๆก่อนเผื่อลูกค้าเรารอ
ใช่ครับ
ใครติดตามแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ
นี่
แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามหน่อย
คอกคอกซิง
นี่
คอกเผาลอย ซิงซิงเลยไอ้นี่ที่เข้าเข้าวงมาผมก็ไม่รู้แล้วเข้าเข้าวงว่าไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่รถไม่ไม่เป็นรอยเลยนะ
อืม ใช่
ไม่มีรอยอะไรเลย แต่วงวงไม่เรียกวงทำไมก่อน
ดูทะเบียนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาถามราคากันก่อนได้
นะครับแคปถามได้
พี่จะได้เห็นว่าเนี่ยสภาพรถเนี่ย อันนี้คือรถเข้าทั้งนี่แค่ส่วนหนึ่ง วัน อ่า เมื่อวานก่อน เฮียซื้อ สิบ คัน สามรอบ ก็คือ สามสิบ คัน
ใช่ครับ ตอนนี้มาลงมาลงแล้วชุดหนึ่ง แล้วก็เหลือค้างอยู่ในลาน
ใช่
ก็คือเดี๋ยวเราต้องขับรถไปเอาเอง
ถูกต้องค่ะ
นะครับอ่ะ
ดูนะคะ นี่สภาพ
มีไททันแคปยกสูงนะครับ มี D-Max All New นะครับ คันนี้ก็คือมีทรงมีล้อมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้อย่างเช่นนะเนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบนะ อ่าอย่างเช่นเนี่ยรอยๆพวกเนี้ย ถามว่าถ้าถ้าพี่แบบหรือคุณลูกค้าทุกท่านไม่เห็นจะซื้อไหม ก็ต้องให้ผมเก็บอยู่ดี
อืม
ซึ่งที่สุดแล้วผมก็ต้องเก็บก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ
แต่นี่ดูสภาพไม่มีนะคะ รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ
แล้วคันนี้เป็นตอนเดียวตอนเดียวแบบเพลาเดิมอะแต่ว่าเป็นทรงซิ่งมานะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปยังไงต่อหลังปีใหม่เดี๋ยวว่ากัน
อือฮึ แต่ย้ำนิดนึง สโลแกนของ KR Smart Car คือขายรถเครื่องเดิมๆนะคะ
ใช่ครับ
จะไม่แต่งเครื่องเลย เพราะของเราเน้นขายเงินผ่อน
นอกจาก ใช่ครับนอกจากว่าถ้าแบบรถมันมีมันมีแบบจูน
นะ
remap กล้องหลัก
ค่ะ
อะไรมาเงี้ยก็คือเดี๋ยวเราก็อาจจะแบบคืนไฟล์เดิมให้อะไรให้นะครับผม
ทุกอย่างเราเซตเดิมหมดนะคะลูกค้า
นี่ สี่ประตูเตี้ย แล้วก็นู่นครับนาวาร่าหน้าใหม่นะครับผมก็มีเข้ามานะ
นี่มีสีแดงเข้ามาหน้าใหม่
สีแดงสีแดง นะครับสีแดง
อันนี้รี
นี่ก็เดี๋ยวจัด
รีโวคันนี้ออโต้นะจ๊ะ
ใช่ครับ
นี่ดูทะเบียนได้เลย แล้วก็ยังไม่ได้ราคาเนาะน้องฟุกเนาะ
ยังยังไม่ได้ราคาเลย แล้วก็มีนาวาร่าคือนานาเดี๋ยวจัดให้ทั้งหมดเลย ก็ตามที่เคยได้บอกไว้นะครับ ส่วนมากเนี่ยก็คือพวกล้อพวกยางมันจะโดนสลับสับไปกันหมด เราก็เลยต้องเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้อยู่แล้ว
อืม ใช่
นะครับ นี่นาวาร่า
นาวาร่า ดีแม็กแคป
ใช่ครับก็คือพวกล้อพวกอะไรมันมันโดนสับไปหมดแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับผม เนี่ยดีแม็กหน้าเขี้ยวยาวนะครับ
นี่ดีแม็ก
แคปตัวสูง
นี่ ก็ต้องซื้อเบิกศูนย์นะ เบิกศูนย์แม็กมาใส่ให้อีก
ใช่ครับ อย่างอย่างแม็กมันมันโดนสับไปเงี้ยเราก็ต้องหาล้อแท้มาแต่ถ้าถ้าล้อแท้เราหาไม่ได้จริงๆก็น่าจะต้องเดี๋ยวหาล้อแฟชั่นใส่ให้นะครับ
ใช่ค่ะ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันหลังปีใหม่อ่ะจัดให้ทุกคันแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเป็นด้านนี้
สี่ประตูออโต้
สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับพอดีรถเอ่อแบตมันพังก็เลยไม่ได้เปิดรถรถมันล็อกไปแล้ว <laughs> นะครับ นี่
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้แต่ทุกอย่างดีหมดเลย
ใช่ครับ
รถไม่ช้ำนะลูกค้า นี่
ผมว่านะเอาจริงอะเนี่ยรถใหม่ๆที่ว่าเข้ามาเราต้องเปลี่ยนแบตตลอดเลย ผมว่าน่าน่าจะโดนแบบโดนซาบไปแน่ๆเชื่อผมว่า แต่เนี้ยพวกเนี้ยดูได้เลยก็คือน่าจะเป็นชุดแต่งคือเราก็ยกให้หมดเลยนะเดิมทีมันน่าจะเป็นตัว เอส ธรรมดา
อันนี้สปอตตี้แต่งตรงรุ่นเลยนะ
ก็ ก็หลายตังค์อยู่
หลายตังค์นะคะให้ดูด้านหน้าหน่อย
ที่ประตูเตี้ยนะครับผม
อันนี้สี่ประตูออโต้นะคะ
จะดูให้นะครับอันเนี้ย
เราเปิดถึงวันที่สามสิบนะคะ ลูกค้าแล้วก็ปิด
ใช่ครับมีจะมีหน่อยหนึ่ง
ปิดก็จะ
สามเอ็ดหนึ่งสอง
อ่า แค่นั้น
เป็นที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองนะครับเปิดทำการวันที่สามเปิดตามปกตินะครับ
เปิดวันที่สาม อ่า แล้วก็รีโวแคปคันนี้ด้วยนะคะ ที่เข้าใหม่ แล้วก็นี่เดียวสิบประตูคันนี้ มันไม่น้อยมาก
หมายเท่าไหร่นะ
เราจะไปกันแล้ว
หมายเท่าไหร่นะ
สองหมื่นกว่า
อ่าสักครู่หนึ่ง
สี่ประตูคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวล้างขายนิดเดียวนะคะ
ใช่ครับวันนี้คือรอรอคิวทำอยู่นะครับผมรอคิวทำอยู่นะครับแล้วก็มีวีโก้แชมป์พอดี
ใช่ อ่าฮะ
กันชนหน้ามันไม่รู้เขาชนหมามาหรือเปล่า <laughs> นะครับก็เดี๋ยวต้องต้องเบิกกันชนนั้นใหม่นะครับรถคือไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วนะครับ
นิดเดียว รถที่ร้านนะคะ เน้นเป็นแบบว่ารถเดิมๆนะคะ ไปง่ายๆ ออกง่ายๆเนาะ ฝากไว้ด้วย
แต่ว่าไอตอนเดียวคันนี้น่าจะแบบเดี๋ยวดูให้นะครับอาจจะแบบจะพาไปซิ่งเลยก็เป็นไปได้นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ทีหนึ่ง
โอเค
นะครับเดี๋ยวรอ
ฝากไว้ด้วยเนาะ
รอเปิดปีใหม่เดี๋ยวค่อยมาเจรจากันว่าเราจะไปทางไหนกันต่อนะครับ
ใช่ โอเคค่ะ
โอเคฝากไว้ด้วย
มีวันนี้ก็ไปส่งรถมาเนาะ
นะครับผมไปส่งรถแล้วก็ไปย้ายรถมาอะไรมาเรียบร้อย
อ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่สามสิบลูกค้าจะเข้ามาดูรถด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมก็ชื่นชอบนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้าครับหรือแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี LINE เค อาร์ วาย ศูนย์ศูนย์เก้า ได้เลยครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ